อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อ่าเด็กๆวันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆไปเล่นกลางสนามกันนะคะอ่ากิจกรรมวันนี้นะสนุกมากเลยค่ะเราจะเล่นโยนบอลให้เด็กๆรับบอลนะคะเด็กๆเวลาเด็กๆรับบอลนะเด็กๆจะต้องยื่นมือออกมาข้างหน้านะคะสองมือแบบนี้เลยนะคะพอบอลโยนมาถึงตัวเด็กๆเด็กๆก็ต้องรับแบบนี้นะคะรับแบบนี้นะแต่ต้องยื่นมือออกมาก่อนนะเอาละเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะค่ะ เด็กยื่นมือออกมาแบบนี้นะคะอ่า อ้าวแบบนี้นะคะเอามาอีกรอบนึงค่ะ อ่า ว้าวแบบนี้นะคะขออีกครั้งหนึ่งค่ะ ว้าวแบบนี้นะคะโอเคค่ะเป็นไงบ้างคะเด็กๆหลายคนรับบอลได้ไหมอาอาจจะมีบอลหล่นบ้างนะคะที่สำคัญเด็กๆจะต้องมีประสาทตาที่ไวนะคะแล้วก็สมองสั่งการมือยื่นออกไปแล้วก็รับเข้าหาตัวปุ๊บแบบนี้เลยนะคะนะคะสำคัญมากเลยเด็กๆจะต้องมีพัฒนาการที่เอ่ออะไรนะประสานสัมพันธ์กันนะคะอ่าเด็กๆโยนบอลนะคะรับบอลให้คุณแม่โยนบอลให้แล้วเด็กๆก็รับบอลแล้วเด็กๆก็ส่งคลิปมาให้ครูดูด้วยนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์